ศึกแร่ระเบิดกลางตลาดตะกั่วป่ามือสังหารประชิดตัวเสี่ยใหญ่ อดีตสสสอบตกพรรคสังคมนิยม กดลูกซองสั้นเข้าชายโครง เสียถลันเข้าบ้าน มือปืนตามซ้ำ ก่อนเผ่นหนีลอยนวลต่อหน้าต่อตาลูกและเมีย นับเป็นการเปิดศักราชการสังหาร ที่มีขึ้นอย่างดุเดือดอีกครั้งหนึ่งในเมืองพังงา สถานที่ซึ่งรวมอัดมากมายไว้ด้วยผลประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นแร่เถื่อนไม้เถื่อน และสินค้าหนีภาษีอีกนานาชนิด ไม่ว่าจะเป็นการตายของนายกอบเกียรติหรือผู้ใหญ่บ้านโบกคนดัง อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 ตำบลกะไหลอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา เจ้าพ่อรับซื้อแร่ซึ่งถูกมือปืนสังหารเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2527 และตามต่อมาด้วยนายสวัย ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 ตำบลกะไหลอำเภอตะกั่วป่า สมุนมือขวาของเจ้าพ่อบกเมื่อวันที่ 3 กันยายน 2527 โดยถูกมือปืนถล่มยับที่หน้าธนาคารกรุงไทย สาขาตะกั่วป่าขณะนำเงินของผู้ใหญ่บกมาเข้าบัญชีแต่นายสวัยไม่ตายรอดตายอย่างหวุดหวิด แต่ก็บาดเจ็บสาหัส และยังหลบหนีหัวซุกหัวซุนอยู่ในเวลานี้ นับเป็นประวัติการสังหารกันอย่างดุเดือดในรอบหลายปีที่ผ่านมา เพราะเวลาห่างกันเพียง2 เดือนก็มีการตามล้างตามล่าตามถล่มกัน ตายและเกือบตายไปแล้วถึง2รายติดกัน และทั้งก็เป็นบุคคลระดับเจ้าพ่อเสียด้วย และทั้ง2คดี ก็ยังไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจจากหน่วยไหน ไม่ว่าจะจากสภ.ตะกั่วป่าเจ้าของพื้นที่จากกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงา หรือจากหน่วยปราบพิเศษใดๆ สามารถที่จะติดตามจับกุมตัวเหล่าร้ายในคดีนี้ได้เลย แต่แล้ว เมื่อวันที่ 18 กันยายน 2527 รายการถล่มล้างบางแบบชนิดดุเดือด มันก็อุบัติขึ้นอีกครั้งหนึ่งจนได้ทั้งก็ไม่ได้เกิดขึ้นไกลที่ไหนแต่ก็เป็นที่เดิมที่เก่าที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วนั่นแหละ นั่นก็คือที่กลางตลาดในอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา และก็เช่นเคยคือจนบัดนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังคงรักษาความสัตย์ซื่อไว้เช่นเคยคือยังไม่มีใครสามารถจับกุมคนร้ายได้หรือแม้แต่สืบให้ได้แน่ชัดว่า ผู้ต้องหาหรือมือสังหารรายนั้นเป็นใครมาจากไหน เล่นเอาทั้งชาวบ้านเมียและลูกของคนตายรายล่าสุดนี้ต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์และหลบหนีซ่อนตัวกันอย่างหัวซุกหัวซุน เพราะกลัวว่าความตายมันจะตามมาเยือนอีก เหตุการณ์ทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในตอนเช้าตรู่ 7 นาฬิกาเศษของวันอังคารที่ 18 กันยายน 2527 เมื่อนายอมร ชายหนุ่มวัย 47 ปีผู้ซึ่งอดีตเคยเป็นสสสอบตก พรรคสังคมนิยมแห่งประเทศไทย เมื่อปี 2518 แต่ปัจจุบัน เป็นนักธุรกิจการทำเหมืองแร่ดีบุกอยู่ที่อำเภอกระโปงจังหวัดพังงา และยังมีสัมปทานป่าไม้ที่ตำบลเหมาะอำเภอกระโปงจังหวัดพังงาจำนวนหลายร้อยไร่ด้วยกัน ทุกๆเช้า นายอมรจะออกจากบ้านพักซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนศรีตะกั่วป่าอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา เดินด้วยเท้าอีกเกือบ200 เมตรตรงเข้าสู่ร้านกาแฟกลางตลาดซึ่งเป็นเสมือนศูนย์รวมของเหล่าผู้สนใจข่าวสารบ้านเมือง ประจำอำเภอตะกั่วป่าแห่งนี้ และในเช้าวันนี้ก็เช่นกัน นายอมร ผู้เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ของชาวอำเภอตะกั่วป่าในระดับชาวบ้านเขาคือผู้นำมวลชนใครมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจก็เข้าปรึกษาเขาได้เสมอ ยินดีที่จะสนใจรับฟังและช่วยเหลือ ระดับข้าราชการในท้องถิ่นบางครั้งเขาคือตัวยุ่งนักร้องเรียนมีเรื่องมาให้รกหูอยู่แทบทุกวัน ว่าไอ้คนโน้นเป็นอย่างโน้นไอ้คนนี้เป็นอย่างนี้ แต่เขาก็คือนายอมร ชายหนุ่มลูกครึ่งจีนวัย 47 ปีผู้ซึ่งเป็นสามีสุดที่รักของนางเปรมจิต ภรรยาสาววัย 45 ปี สมุหบัญชีธนาคารนครหลวงไทยสาขาตะกั่วป่าและพ่อของลูกสาว3 คนและลูกชายอีก1 คนในวันนี้เมื่อนายอมร ได้เดินเข้าไปในร้านขายกาแฟในตลาดตะกั่วป่าแล้ว เขาก็นั่งเสวนาคุยกับพรรคพวกเพื่อนฝูงถกกันในทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจการเมืองและอาชญากรรม ที่กำลังชุกชุมยิ่งกว่าฝูงยุงในเวลานี้ ไม่ว่าผลจะออกมาเช่นไรก็สุดแท้ แต่ที่แน่ๆก็คือ นอกจากคนในร้าน ที่กำลังส่งเสียงพูดคุยกันอยู่ในเช้าวันนั้นแล้ว ที่นอกถนนริมทางเท้าก็ยังมีชายหนุ่มหุ่นจิ้งเหลนวัยอยู่ในราว30 ปียืนพิงเสาไฟอยู่แอบมองดูนายอมรอยู่อย่างเงียบๆหน้าร้านกาแฟนั่นเอง เวลาค่อยๆผ่านไป จาก5 นาทีเป็น10 นาที และกลายเป็นชั่วโมงไปในที่สุด นายอมรก็ลุกจากโต๊ะกาแฟตัวเก่าดั้งเดิมของเขา เขารีบจ่ายเงินค่ากาแฟในเช้าวันนั้น แล้วออกมาจากร้าน โดยทิ้งไว้เพียงคำพูดสั้นๆกับเหล่าเพื่อนฝูง ในแวดวงเดียวกันก็คือว่าจะรีบกลับบ้านเพราะจะรีบไปดูแร่และเรื่องป่าไม้ที่เหมืองอำเภอกระโปง ไม่มีใครสนใจหรือใส่ใจในคำพูดของเขาเพียงแต่มีบางเสียงที่ร้องตะโกนออกมาส่งจากร้านกาแฟเป็นการเย้าหยอกว่า ไปไหนมาไหนก็ให้ระวังตัวไว้บ้างนะพี่ เดี๋ยวใครเขาตามมายิงเอาแล้วชาวบ้านตะกั่วป่าก็จะหมดที่พึ่งไป ซึ่งนายอมรก็ได้แต่ยิ้มยิ้มไม่ได้สวนตอบแต่อย่างไร ทั้งที่ในใจของเขานั้นอยากจะด่ากลับไปด้วยซ้ำ วันนั้นเขาเดินกลับบ้านอย่างระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะถือว่ามีคนปากหมามาทักในตอนเช้าอย่างนี้ อาจเป็นลางไม่ดีก็ได้ ตามประสาคนจีนหัวเก่าเช่นเขา จากร้านกาแฟเขาไม่ได้มุ่งหน้าไปไหน เพียงแต่ตั้งหน้าตั้งตาเดินกลับเข้าบ้าน ที่อยู่ห่างเพียงไม่ถึง200 เมตรทันที ในเสี้ยววินาทีนั้น นายอมรก็รู้สึกเหมือนกันว่า มีคนเดินตามหลังเข้ามาแต่เขาไม่ได้หันกลับไปมองเขาก้มหน้าก้มตาจ้ำพรวดพรวด ไม่จะเข้าบ้านลูกเดียว ระยะทางสั้นเข้าเหลืออยู่เพียงอีกไม่ถึง10 เมตรก็จะถึงบ้านเขาอยู่แล้ว ลูกสาวสองคนของเขายังนั่งอยู่หน้าบ้าน คงจะกินข้าวเช้ากันอยู่นายอมรเดินมาก็เริ่มใจชื้นขึ้น เมื่อเห็นหน้าลูกสาวของตนและด้วยสัญชาตญาณของผู้เป็นลูกก็เงยหน้าขึ้นมา มองเห็นพ่อของเขากำลังเดินกลับมาจากร้านกาแฟในตอนเช้าแต่เลยไปอีกเพียงเล็กน้อย ทางด้านหลังของผู้เป็นพ่อนั้น ก็ยังมีชายหนุ่มบุรุษนิรนามใส่กางเกงขายาวสีคล้ำๆและเสื้อยืดแขนสั้นสีขาว เดินหน้าตาดุตามหลังมาติดๆและกำลังเร่งความเร็วขึ้นอยู่เรื่อยๆจนเกือบจะประชิดร่างของนายอมรผู้เป็นพ่อของเขาอยู่แล้วสองสาวผู้ลูกงุนงงอยู่เพียงครู่เดียว ก่อนที่จะอ้าปากร้องตะโกนให้ผู้เป็นพ่อระวังตัว เพราะสิ่งที่หล่อนเห็นนั้นก็คือ ชายหนุ่มวัย30 ปีเศษผู้ที่เดินตามหลังพ่อเข้ามาเมื่อครู่นี้กำลังล้วงมือหายเข้าไปในชายเสื้อ มันเป็นอากัปกิริยาของการลอบสังหารกันอย่างที่เห็นกันในภาพยนตร์ไทยวันอาทิตย์ไม่มีผิดแต่ก็สายเกินไปแล้วที่จะร้องเตือน เมื่อเสี้ยววินาทีต่อมา ชายนิรนามผู้นั้นมันได้ชักมือกลับออกมาพร้อมกับวัตถุทรงกระบอกปากทู่ๆมีรูตรงกลาง ใช่แล้วมันคือปืนมันเป็นปืนลูกซองสั้นอย่างชนิดไทยประดิษฐ์ Made in Thailand มีไว้ให้คนไทยสังหารกันเอง และมีออกเกลื่อนตลาด หาซื้อกันได้ง่ายอยู่ในเวลานี้เจ้ากระบอกโตลำกล้องนาน่ากลัวนี้ ได้ถูกส่องตรงมายังร่างของนายอมรท่ามกลางสายตาของลูกสาวผู้เห็นเหตุการณ์โดยตลอด ทั้งสองหล่อนมีให้ได้แค่เพียงเสียงหวีดร้องแบบเด็กสาวทั่วไปเท่านั้น นายอมร ค่อยๆหันหน้ากลับไปดูที่เบื้องหลัง พร้อมๆกับเสียงปืนที่ดังระเบิดขึ้น เปรี้ยง ร่างของเขาผงะเล็กน้อย เซถลาไปตามแรงกลุ่มควันปืนกระจายไปทั่ว บดบังใบหน้าเหี้ยมเกรียม ไร้ความปราณีของมือสังหาร มือขวาตะปบไปที่ชายโครงด้านซ้ายอย่างอัตโนมัติ เหมือนถูกไฟดูดพร้อมกับความรู้สึกเจ็บแปลบๆและเสียวๆอุ่นๆด้วยของเหลวสีแดงที่ทะลักออกมา โอ้ยอัวถูกยิง นายอมรร้องลั่น พร้อมกับวิ่งเข้ามาหาลูกสาวทั้งสองคน หมายเข้าแอบอย่างบ้านพักทันที แต่เมื่อเขาไปถึงที่บ้าน เรี่ยวแรงของชายผู้ผ่านโลกมามากกว่า40 ปีมันค่อยๆหดหายไปพร้อมกับความเจ็บแปลบก็เข้ามาแทนที่ นายอมรทรุดกายลงนั่งกับพื้น ก่อนที่จะค่อยๆปล่อยตัว ให้ล้มลงนอนราบไปในที่สุดท่ามกลางเสียงร้องเรียกพ่อของสองเด็กสาว และความชุลมุนที่เกิดขึ้นอยู่นั้น มือปืนมันก็สะบัดลูกกระสุนออกจากรังเพลิง แล้วทำการเปลี่ยนใหม่ ยัดลูกโดดดาวกระจายกลับเข้าไปพร้อมกับวิ่งตรงไปที่หน้าบ้านของเหยื่อสังหารและเลิกลากอยู่ที่หน้าบ้านครู่หนึ่ง เหมือนมันไม่แน่ใจว่าจะเข้าไปซ้ำดีหรือว่าเพ่นหนีดีกว่า และแล้วในที่สุดมันก็ตัดสินใจเลือกในหนทางที่สอง นั่นก็คือการเพ่นหนี มันหันหลังกลับ แล้วโกยอ้าวย้อนกลับไปตามทางเดิมที่มันเดินมาตามเหยื่อมาเมื่อครู่นี้ ห่างไปอีกประมาณ100 เมตร รถปิกอัพไม่ทราบสีและยี่ห้อก็วิ่งมาหยุดเกิกจอดรับมือปืนเป็นพาหนะในการหลบหนีทันที จากนั้นมันก็มุ่งตรงสู่อำเภอกระโปงและหายวับเข้ากลีบเมฆไปในที่สุด ส่วนทางด้านเหยื่อสังหารนั้นหลังจากที่มือปืนได้เผ่นหนีไปแล้วนางเปรมจิตผู้เป็นภรรยา ก็รีบนำร่างอันเกือบจะไร้วิญญาณของนายอมรส่งยังโรงพยาบาลบางไทรซึ่งตั้งอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุทันที แต่ก็สุดปัญญา ที่แพทย์และพยาบาลผู้ขาดแคลนเครื่องมือแห่งโรงพยาบาลไกลชุมชนจะช่วยกันยื้อชีวิตไว้ได้ในที่สุด 2-3 นาทีต่อมานายอมร อดีตสสสอบตกพรรคสังคมนิยมเจ้าของสัมปทานป่าไม้และแร่ดีบุกในอำเภอกระโปงก็เหลือทิ้งไว้แต่เพียงชื่อเพราะจากบาดแผล ที่ถูกจ่อยิงด้วยกระสุนปืนลูกซองสั้นชนิดเบอร์ 12 เข้าที่ชายโครงซ้ายเป็นรูพรุน9รูแบบนั้น ยากนักที่ใครจะทนอยู่ได้ เขาจากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ หลังจากที่มีการสังหารกันเกิดขึ้นก็แน่นอนที่สุดเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องไปตรวจที่เกิดเหตุ รายการนี้ก็เช่นกัน พันตำรวจโทสุวิทย์โอทองสารวัตรใหญ่สบตะกั่วป่า พันตำรวจตรีสวัสดิ์นคราวงศ์สารวัตรสอบสวน ร้อยตำรวจเอกประพลขาวทองสารวัตรปราบปราม ร้อยตำรวจตรีชัยวัฒน์เกตวรชัยนายร้อยเวรพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจก็รีบรุดไปที่เกิดเหตุเพื่อทำการสอบสวน หลังจากการสอบสวนเป็นที่เรียบร้อยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สรุปสำนวนออกมาได้ว่าเป็นเรื่องการขัดผลประโยชน์นายอมรนั้นเป็นบุคคลที่เรียกกันว่าเป็นนักร้องเรียนตัวยง ใครมีเรื่องราวมีปัญหาอะไร ก็จะมาหานายอมร นายอมรจะเป็นคนนำเรื่องราวเหล่านั้น เสนอต่อไปยังผู้บังคับบัญชาของหน่วยงานเหล่านั้นทันที และนอกจากนั้น ก็ยังคงเป็นคนที่ชอบพาเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ป่าไม้บุกเข้าไปจับกลุ่มบรรดาผู้ลักลอบตัดไม้ในเขตป่าสงวน ผู้ลักลอบขนแร่เถื่อนซึ่งส่วนใหญ่ ก็อยู่ในเขตอำเภอกระโปง จังหวัดพังงาซึ่งตัวนายอมรเองนั้นก็มีเขตสัมปทานบัตรที่ดินเหมืองแร่ของเขาเองอยู่ด้วยเรียกว่า จับรายอื่นหมดสร้างความไม่พอใจให้กับบรรดาผู้ประกอบธุรกิจเหมืองแร่ และป่าไม้เป็นอันมากและนอกจากนั้น ก็ยังมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับนายตำรวจ ยศร้อยตำรวจตรีคนหนึ่งของสภ.กระโปง ได้ร่วมมือกับนายอมรเขาทำการจับกลุ่มแร่เถื่อน และไม้เถื่อนในเขตป่าสงวนแล้วปรากฏว่า ผู้หมวดหนุ่มเกิดเล่นลูกเล่น หลังจับกลุ่มแล้ว ไม่ยอมทำเรื่องไปตามขั้นตอนของกฎหมายกลับไปช่วยเหลือกลุ่มพ่อค้าผู้กระทำความผิด นายอมร จึงได้ทำเรื่องขึ้นร้องเรียนมายังกรมตำรวจ ให้ทำการสอบสวนทางวินัยปรากฏว่าคดีมีมูลจริงทางผู้บังคับบัญชานายตำรวจผู้นั้นจึงได้ย้ายนายตำรวจหนุ่มออกจากพื้นที่ซึ่งอาจเป็นประเด็นหนึ่ง ในหลายๆชนวนเหตุที่ทำให้นายอมร ถูกสังหารคาบ้านก็เป็นได้ พันตำรวจตรีสวัสดิ์นคราวงศ์สารวัตรสอบสวนสภ.ตะกั่วป่า เจ้าของคดีได้รับเรื่องราวทั้งหมดมาทำการสอบสวนด้วยตัวเอง โดยได้เปิดเผยว่าเรื่องของนายอมรนี้ ชาวตะกั่วป่าเขารู้ดีว่า นายอมรเป็นคนเช่นไร แกเป็นนักร้องเรียนตัวยง มีเรื่องราวมาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานอยู่เสมอ ล่าสุดก็ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปจับกลุ่มพวกค้าไม้ในป่าสงวน ที่อำเภอกระโปงโน่น ปรากฏว่า ดันไปทำช้างของพวกลักลอบตัดไม้ พลัดตกเขาตายไปหนึ่งเชือก ราคาช้างก็เกือบ 300,000 บาท ทางเจ้าหน้าที่สืบทราบว่าเจ้าของช้างแค้นมาก อาจจะติดตามมาล้างแค้นนายอมรในครั้งนี้ก็เป็นได้ ส่วนเรื่องที่ว่านายอมรเคยมีเรื่องกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้น เราก็เช็คไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่า เป็นเรื่องเมื่อครั้งที่นายอมร พาร้อยตำรวจตรีประภาสพลลบ รองสารวัตรสอบสวนสภ.กระโปงไปทำการจับกลุ่มพวกลักลอบตัดไม้เถื่อนในเขตป่าสงวน ซึ่งความจริงแล้ว ก็เป็นเขตสัมปทานของแกเอง ปรากฏว่า หลังจากที่จับคนร้ายได้แล้ว เกิดไม่มีใครยอมรับว่าเป็นเจ้าของไม้ที่ตัด มีแต่คนเป็นลูกจ้างหมด ผู้หมวดหนุ่มก็เลยลงโทษแค่ปรับ แล้วปล่อยตัวกลับไปหมด นายอมรก็แค้นใจ คิดว่าร้อยตำรวจตรีประภาสกุ๊กกิ๊กกับพวกค้าไม้ค้าแร่ จึงได้ทำเรื่องขึ้นร้องเรียนไปยังกรมตำรวจ เมื่อส่งเจ้าหน้าที่มาทำการสอบสวน ปรากฏว่า ก็ยังไม่ทันทราบดีหรอกว่าคดีมีมูลความจริงหรือเปล่า ร้อยตำรวจตรีประภาสก็เลยรำคาญขอย้ายตัวเองไปอยู่ที่สุราษฎร์ ซึ่งทางผู้บังคับบัญชาก็ได้เซ็นเรื่องสั่งย้ายไปตั้งนานแล้ว สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของเราเชื่อว่า น่าจะมาจากเรื่องที่ดินในป่าสงวน ในเขตอำเภอกระโปงที่แกไปขอสัมปทานไว้ และมีคนไปลักลอบตัดไม้ในที่ของแกมากกว่าครับ เพราะว่าก็อย่างที่บอกไปแล้ว คือพอแกพาเจ้าหน้าที่ตำรวจไปจับ ก็ดันไปทำช้างของพวกลักลอบตายไปหนึ่งเชือก ทางฝ่ายโน้นก็เลยแค้นตามมาสังหาร เพราะลักษณะยิงนั้น เป็นพวกมือสมัครเล่นแน่นอน ถ้าเป็นมือปืนอาชีพ ต้องเข้าไปซ้ำในบ้านแน่ หรือไม่นัดแรกก็ต้องเข้าหัว แล้วเรื่องนี้ เราเร่งสืบเต็มที่ครับ ทางด้านบุตรสาวของนายอมรผู้เห็นเหตุการณ์ตอนสังหารพ่อมาโดยตลอด ได้เปิดเผยว่าเชื่อว่าเป็นเรื่องป่าไม้ที่บ้านในนดตำบลหมอกอำเภอกระโปงจังหวัดพังงา เพราะผู้เป็นพ่อนั้นขอสัมปทานได้600 ไร่ เป็นที่ดินเขตป่าสงวน แต่ก็ยังไม่ได้รับสัมปทานบัตรจากป่าไม้อำเภอ ปรากฏว่าได้มีคนไปบุกรุกที่ดิน เข้าไปลักลอบตัดไม้และทำแร่กันอยู่เรื่อยๆ พ่อก็พาตำรวจเข้าไปจับ จนได้ข่าวว่าช้างของพวกทำไม้ ที่อำเภอทับปุด ตกเหวไปตัวหนึ่ง เหตุเกิดก่อนหน้าที่พ่อจะถูกยิงตายได้ประมาณ1 เดือน หรือไม่ก็เป็นเรื่องที่พ่อ มีส่วนในการเร่งเจ้าหน้าที่ตำรวจกระโปงให้เข้าทำการสอบสวนคดีสังหารนางกุยผู้เป็นอาของพ่อที่ถูกสังหารที่อำเภอกระโปง โดยทางพ่อเองนั้น ได้สืบจนรู้ตัวคนร้ายว่าเป็นใครแต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกระโปง ก็จับกุมใครไม่ได้เลย เรื่องแบบนี้พ่ออาจจะถูกปองร้ายก็เป็นได้ แต่เหตุเกิดมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว เวลานี้ทางฝ่ายเราไม่เป็นอันจะกินจะนอนแล้ว แม่ก็หลบๆซ่อนๆไม่ยอมเข้าบ้านเพราะกลัวมีคนตามมาปองร้ายอีก เหลือแต่เพียงพวกเราก็ต้องช่วยเหลือดูแลกันเอาเอง ปล่อยเรื่องที่เกิดขึ้นให้เป็นหน้าที่ของทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อติดตามคนร้ายกันต่อไป ไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวอะไรอีกแล้ว บุตรสาวของนายอมรกล่าว ครับ เรื่องราวมันก็เป็นแบบที่เห็นๆกันอยู่นั่นแหละ คือนายอมรอดีตสสสอบตกพรรคสังคมนิยมถูกคนร้ายสังหารขาบ้าน ตายต่อหน้าต่อตาลูกเมียสืบถามสาเหตุเข้าก็มีหลายประเด็นเหลือเกินล้วนแล้วจะทำให้ตายได้ทั้งสิ้น ย้ายตำรวจพาเจ้าหน้าที่บุกจับไม้เถื่อนและคดีสังหารผู้เป็นอา รู้ตัวคนร้ายแต่ตำรวจจับใครไม่ได้ ครับ นี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ